สวัสดีครับผมคลิปนี้จะมาทดสอบการ พ่นปุ๋ยแบบประหยัดนะครับด้วยวิธีการพ่นไปชาร์จไปนะครับซึ่งเหมาะสำหรับคนที่มีแบตสัก 8 แอมป์ 10 แอมป์ประมาณนี้ แบต 12 โวลต์นะครับแบตเก่าก็ได้ แต่ต้องมีอุปกรณ์ที่เห็นในคลิปนี้เลยครับก็คือมีแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็มี control charger แล้วก็มีแบต แล้วก็มีอุปกรณ์การฉีดพ่นปั๊มติ๊กธรรมดานี่แหละ แผงที่ผมใช้เป็นแผงขนาด 60 วัตต์ 18 โวลต์นะครับ ตัวนี้ใช้มาหลายปีแล้ว อุปกรณ์มีแค่นี้ครับ จำลองว่าสมมุติว่าเราผสมปุ๋ย สัก 50 ลิตรนะครับ อยู่ในถัง ใบหนึ่ง แล้วก็ ลากสายยาวประมาณ 20 เมตร อันนี้ผมต่อสายยาวที่ใช้พ่นจริงในสวนนะครับ ให้ดูเลย เป็นสายยาว 20 เมตร แล้วก็ใช้แบต 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ใช้ control charger ตัวหนึ่งกับแผงตัวหนึ่ง ก็เสียบแบตได้เลยครับ ตอนนี้แบตยังชาร์จอยู่นะ ชาร์จกับแผงนะครับ ปั๊มก็เริ่มทำงานครับ ปั๊มที่ผมใช้เป็นปั๊มคู่นะครับ มอเตอร์ปั๊มคู่ หรือถ้าใครมีปั๊มติ๊กที่อยู่ในเครื่องพ่นปุ๋ยเก่าก็เอามาทำได้เลยนะครับ แบตเก่าก็ทำได้ตัวนี้ พ่นได้นานจริงนะครับ เพราะว่าเราชาร์จไปด้วย อันนี้ปั๊มนี้แรงนะครับ เพราะว่า ผมใช้เป็นปั๊มมอเตอร์คู่ 10 กว่าบาร์นะครับ อันนี้ใช้มา 2 ฤดูกาลแล้ว พอปั๊มเริ่มทำงานนะครับ กระแสชาร์จอยู่ที่ 0.6 แอมป์ขณะนี้เวลาประมาณเกือบๆ 3 โมงเช้านะครับ ก็ชาร์จไปพ่นไป นะครับ เป็นละอองฝอยดีมาก อันนี้เป็นมอเตอร์คู่ ใช้ control charge ตัวเดียวนะครับ แล้วก็มีแผงเล็กๆแผงหนึ่ง ก็ถือว่ายังแรงดีไม่ตกเลยนะครับ อันนี้ผมทดสอบให้ดูด้วยน้ำขนาด 50 ลิตรในถังนี้แหละ แล้วก็มีมอเตอร์ปั๊มคู่ แล้วก็มีอุปกรณ์ชาร์จปกติทั่วไปเลย มีแผงเล็กๆ แผงเดียวเองนะครับ ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ก็ผลิตป้อนกระแสไฟมา ปั๊มก็ทำงานไปเรื่อยๆ วิธีการนี้เราสามารถฉีดพ่นได้นานครับ เราสามารถ ต่ออุปกรณ์การชาร์จแบบนี้ชาร์จไปด้วยพ่นไปด้วยได้นะครับ สายที่เห็นเป็นสายขนาด 20 เมตรนะ เป็นสายทนแรงดัน โอเค ถือว่าแรงครับ ช่วงประมาณ 3 โมงเช้านะครับ เป็นช่วงที่เหมาะสมในการฉีดพ่นนะครับ ตอนนี้กระแสชาร์จก็อยู่ที่ 0.8 แอมป์นะครับ 0.8 แอมป์ยังไม่ถึง 1 แอมป์เลยนะครับ ก็ชาร์จไปด้วยพ่นไปด้วยแบบที่เห็นเลย ถือว่ายังแรงครับ ยิ่ง มีแสงแดดเท่าไหร่ก็ ยิ่งประหยัดแบตนะครับ เพราะว่ามีการชาร์จเติมเข้าไปเรื่อย อันนี้ก็ปรับละอองฝอยให้ดู ถือว่าเป็นละอองฝอยดีมาก พุ่งไกลมากครับ ประมาณ 7-8 เมตรนู่นแหละนะครับ ใช้มอเตอร์คู่นะ ใช้มอเตอร์เดี่ยวก็ได้นะครับ ผ่านไป 15 นาทีครับ น้ำเริ่ม ลดลงครึ่งถัง ตอนนี้ โวลต์อยู่ที่ 12 โวลต์นะครับ โวลต์ไม่ตกเลย กระแสชาร์จอยู่ที่ 1.2 แอมป์ ช่วงเวลาประมาณ 3 โมงเช้านะครับ เริ่มมีการชาร์จเข้ามาเรื่อย ด้วยแผงขนาดเล็ก 18 โวลต์นะครับ โอเคครับ ช่วงนี้น้ำเริ่มหมดถังโดยใช้เวลาประมาณ 20 กว่านาที แรงดันอยู่ที่ 11.9 นะครับลดลงไปแค่ 0.1 นะครับลดลงไปแค่ 0.1 เพราะว่าแบตลูกนี้ผมยังชาร์จไม่เต็มตอนที่เอามาทดสอบเนี่ยมัน 12 โวลต์นะครับก็ถือว่าเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่สามารถช่วย ประหยัดแบตได้ทำให้แบตอืดได้นะครับเพราะว่าเรามีการ ชาร์จไปพ่นไปนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากสะพายถังพ่นนะครับเราก็แค่แกะ ปั๊มติ๊กในถังพ่นออกมาแล้วก็แกะแบตออกมามามีแผงโซลาร์เซลล์สักแผงหนึ่งแผงเล็กๆแบบนี้แหละ 60 วัตต์ สมมุติว่าเรามีแปลงผักยาว 20 เมตรเพราะว่าสายที่ผมใช้เนี่ยยาว 20 เมตร เราไม่อยากสะพายหลัง เรามีแบตที่มันไม่อึดพอ เราก็สามารถใช้ control charger เนี่ย ชาร์จไปด้วยพ่นไปด้วยแบบนี้ได้ ช่วงเวลาที่มีแสงแดดนะครับแสงแดดเริ่มมาก็ประมาณ2 โมงเช้า เป็นช่วงเวลาที่ปากใบพืชเปิดพอดีก็สามารถนำวิธีการนี้ไปใช้ได้ อันนี้ผมก็ใช้ประจำนะครับ โดยเฉพาะ ที่ทำแปลงผักเมื่อก่อนก็ใช้วิธีการนี้แหละ ก็ผสมปุ๋ยไว้ แต่สายผมมัน 40 เมตรนะครับ 40 เมตรก็ เราก็ทำแปลงคู่แล้วก็เดินพ่นได้สบายเลยโดยที่ไม่ต้องสะพายหลังนะครับแถมยัง ใช้ได้นานด้วยเพราะว่าแบตมีการชาร์จเติมไปด้วย control charger ตัวนี้ก็ราคาหลักร้อยครับยุคนี้เนี่ย100 กว่าบาทก็ใช้ได้แล้วนะครับอันนี้ก็ใช้มา 3-4 ปีละ ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับผม